ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดอรุณนะครับ ครับวัดอรุณของเราก็จะเป็นวัดที่ มีศิลปะสวยงามนะครับ วัดอรุณของเรานี่ก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาท่องเที่ยวกันมากนะครับ เป็น ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของการที่ว่านักท่องเที่ยวจะต้องมานะครับ เพื่อนๆทุกคน ถ้ามาก็แต่งชุดไทยสวยงามนะครับมาถ่ายรูปกันได้นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ว่าต้องการมาเสริมดวงนะครับ ที่วัดอรุณเราก็จะมีพระแท่นนะครับ เป็นพระแท่นของ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ เราสามารถลอดเพื่อล้างอาถรรพ์นะครับ แล้วก็หนุนดวง แล้วก็เสริมบารมีนะครับ ทำให้เรา คิดจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ประสบโชคลาภทุกอย่างเลยนะครับ ครับก็ขอให้เพื่อนๆมาเที่ยววัดอรุณ กันนะครับ